มีข้อความว่าเนี่ยเขาบอกเขาไม่แปลกใจนะเพราะว่า ขนาด
แก ก็อย่างที่บอกนะคือ สวัสดีครับ ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว กันจอมพลัง ตายไป มึงทำให้กูดูแย่มากรู้ไหม ไอ้รถคันนะ แต่ใครจะเล่นคาถาอาคมอะไรก็ตามนะครับ ผมขอใช้คาถาอาคมของน้องชายผมมั่ง ของ ปิยวัฒน์ ชื่อมันชื่อปิยวัฒน์ก็ปิยวัฒน์อีกแกกูก็ไม่เข้าใจตระกูลปิยวัฒน์ทั้งหลายเนี่ยชื่อเจษฎาปิยวัฒน์อะไรของมันก็ช่างมันมาตึ๊บปุ๊บชึบชึบฮ่าฮ่า ทุยหลอกเล่นนะเฮ้ แต่ว่า ผมสาธิตให้ดู วันนั้นน่ะ คืองี้ 6566 656667 656667 3 ปี อันนี้กูเมื่อติดเดือนเดียวเนี่ย โอ้โหจริงไหมเนี่ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน กูจำไม่ได้ ลืมหมดละ อ่านเลยดีกว่า สวัสดีครับ แม่จดหมายข่าวดีถึงหรือยัง เดี๋ยวผมจะส่งวัน กูใส่แว่นเถอะมองไม่เห็นวะ ใส่แว่นดำทำไมวะ อย่างมึงว่ายน้ำไม่เป็นอย่างมึงว่ายน้ำไม่เป็นอย่างมึงว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวกูปล่อยจม ไม่เป็น เอาใหม่ขอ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 อีกทีนึง มันต้อง เลอะเทอะไอ้เหี้ย โอเค อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยวะ กูมองไม่เห็นมองไม่ชัด อันนี้คือเงินรางวัลที่เยอะที่สุดใน เกมออนไลน์ Slot Machine อยากจะย้อนเวลากลับไปที่เก่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามาจี้ใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะมาจ้าจ้าจะดีกว่าไหม โอเค นะครับ เอาเป็นงี้ เขาเรื่องอะไรดีกว่า จดหมาย ใช่ครับจดหมายครับ เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง again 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 อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง ลบปิดพัดลมกัน พูดถึงเรื่องที่อยู่ติดเรือนจำขอนแก่นเนี่ย แม่ง ไอ้คำว่าลำบากก็ลำบากนะ แต่ว่า ลำบากก็ลำบากจริงนะเว้ย นะดูกันก่อนดีกว่า นช.วรพจน์ ภูยินศรีคือผมมันไม่ได้เอาจดหมายของแม่ที่แม่ส่งให้ แต่แม่ส่งที่แม่ส่งคอนออย่างเดียวครับแม่ไม่เขียน ข้อความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น จดหมายทั้งหมดจะเป็นจดหมายของผมคนเดียวนะครับที่ผมส่ง มาหาที่บ้านนะโอเคนะนช.วรพจน์ ภูยินศรีทัณฑสถานบำบัดพิเศษ ขอนแก่น ศรีจันทร์ในเมืองขอนแก่น 43,000อ๋อ แม่ปื๊ดตึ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 ๊ด เมืองใหม่ ติวเรื่องภู3910นะครับ กลุ่มพิเศษเฮ้ยได้กลุ่มพิเศษเว้ย กลุ่มพิเศษคืออะไร กลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มสวดมนต์ไหว้พระไหว้เจ้าไหว้ศีลไหว้คำ คือกลุ่มที่นั่งไหว้พระ ตั้งแต่เช้า ถึงเที่ยง แล้วก็นั่งสมาธิตั้งแต่บ่ายยันอาบน้ำ จับด้วยกลุ่มพิเศษ อ่ะดู ชัดไหม โอเค ซึ่ง ผมเก็บเป็นความทรงจำนะครับ ไอ้ของพวกเนี้ยเวลาผมจะโพสต์ลงอะไรเนี่ยผมจะเบลอร์นะจะเบลอไปเลย แต่จริงๆเนี่ยไม่น่าจะบอกที่อยู่หรอกนะ <laughs> ก็อ่านไป นะครับนะโอเค เอ้ยเป็นขอดูกันวันที่อะไหร วันที่25เดือน5ปี65กี่ปีแล้ววะ เมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะ ก็โอ้โห ก็แปลว่ากูใกล้ปล่อยดิ ใกล้ปล่อยก็เฮียแล้ว ใกล้ปล่อยแล้วกูปล่อยปี66ใช่ไหม67 68 66 6ตอนนี้ปีอะไร68 67 66 5แปลว่าเพิ่งเข้าไป เพิ่งติดได้เดือนเดียวเนี่ย ฮะมกรากุมภามีนาเมษา ตัวมีอายัดคดีนี่ก็เสียวเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่มีหรอกครับนะ แน่ ผมไม่มีอายัดหรอกนะครับแม่นะครับอยากรู้ว่ามีหรือเปล่าลองสอบถามทางเรือนจำดูก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าอภัยน่าจะมาเดือนหน้ามิถุนาแต่ผมก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วนะ ออกป้ายอย่างเดียวออกป้ายอย่างเดียวเว้ยเฮ้ชนป้ายชนป้าย บ้า ชนป้าย ก็นั่นแหละ <coughs> ทีนี้ ถึงแล้วกัน บรรทัดที่5สิงหาทุกวันผ่านไปด้วยดีมีความหวังกำลังใจจะได้เจอตาไวๆโอเค ไม่ใช่เรือนจำกลางกันนะ กลุ่มพิเศษ ฝันดีครับ